เป้าหมายของเราก็คือการ เดินทางสู่การค้นพบตัวเอง เพื่อเดินทางไปสู่การเป็นอริยะ ทุกคนสามารถที่จะเป็นอริยบุคคลได้ทั้งหมด ขอแค่เรามีความกล้าหาญ เดินไปสู่ทางที่ถูกต้อง เดินให้สุดเส้นทาง เดินให้อยู่ในกรอบในเขต ในทางสายกลาง ถ้าเราเดินออกนอกเส้นทางก็จะไม่ได้อยู่ในทางสายกลาง ทางลัดก็ไม่มีในโลก ทางหลุดพ้นไม่มีทางลัด มีแค่ทางสายกลางสายเดียวเอกายาโนเอกายามัคโค เป็นทางอันเอกทางอันประเสริฐคือทางสายกลาง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เดินไปตรงๆอย่าเดินไปทางอ้อม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็เหมือนกัน ถ้ามันง่ายพระพุทธเจ้าก็อยู่บ้าน พระพุทธเจ้าเลยเลือกทำในสิ่งที่ยาก เลือกสอนสมาธิเพื่อให้เราเอาปัญญานู้นไปดับกิเลสประหารกิเลสด้วยปัญญา อันนี้เป็นสิ่งที่ยาก แต่พระพุทธเจ้าเลือกทำ ดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าของเราทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน มีเป็นบางอย่างที่เราทำเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็คืออภิญญาหก มันได้แค่สี่ทุกวันนี้ ทำอภิญญาหกก็ไม่ได้ รู้ชื่อพ่อชื่อแม่ของตัวเองก็ไม่ได้ในปฏิจจสมุปบาท แต่เห็นได้อดีตอนาคต สิ่งที่เราทำเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็คือไปรู้อดีตรู้อนาคตมากมายที่เป็นชื่อ พ่อชื่อนี้แม่ชื่อนี้พระพุทธเจ้ารู้หมด แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้เหมือนพระพุทธองค์ก็คือจุดนี้แหละที่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติอภิญญา แต่เราสามารถปฏิบัติไปจนถึงปฏิจจสมุปบาทด้วยการพิจารณาเห็นรูปกับนาม ถอยหลังไปเห็นอดีตเห็นอวิชชาตัณหาอุปาทาน เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราไม่ได้หวงเลย ไม่ได้หวงความรู้ แม้แต่สิ่งที่ตัวเองทำได้มันเหนือมนุษย์ธรรมดา พระพุทธองค์ก็ยังหาวิธีเพื่อที่จะสอนให้เราหลุดพ้นตามได้ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้แบบพระพุทธองค์ พระพุทธองค์สอนให้เราหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ด้วยการเดินทางสายกลาง เดินไปตามกรอบตามเขต ไม่ตึงไม่หย่อน ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตคู่กับอยู่กับนิวรณ์ นิวรณ์ทั้งหมดก็คือกิเลสนั่นแหละ นิวรณ์ห้าคือกิเลส จะพูดอีกอย่างหนึ่งในวงจรอภิธรรมก็คือ โลภะโทสะโมหะนั่นคือกิเลสนั่นคือนิวรณ์โลภะก็คือโลภ เรานั่งอยู่นี่ก็คือโลภะ เพราะว่าเราเกิดมา มีรูปร่างแบบนี้ก็เพราะว่าโลภะทิฏฐิ เรามีสังขารที่ปรุงแต่งมาแล้วเพื่อที่ได้เกิดเป็น คนแบบนี้มีหน้าตาแบบนี้ เพราะนั่นคือโลภะทิฏฐิ โทสะอิจฉาโทสะมัจฉริยะ อันนี้ไม่ได้อยู่หมวดของการเกิดแต่เป็นหมวดของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็มีโทสะมีอิจฉาคนที่มีความอิจฉาคนอื่นมากๆตายไปก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน โทสะมัจฉริยะห่วงห่วงแต่เขาว่าให้ตัวเองไม่ดีก็ห่วง แต่ตัวเองห่วงดวงตาห่วงหูห่วงจมูกตัวเอง ห่วงอายตนะทั้งหมด อันนี้เขาเรียกว่าโทสะมัจฉริยะตายไปก็เป็นสัตว์เดรัจฉานอีก โทสะกุกุจาก็มีแต่ความกังวลใจในเรื่องลาภสักการะเงินทอง มีความกังวลใจนึกถึงแต่สิ่งที่เราทำมาสร้างมากลัวเอาไปไม่ได้ในเวลาใกล้จะตาย ก็เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ห่วงว่าตัวเองทำบุญกลัวจะไม่ได้บุญ สร้างโบสถ์มาคนเดียวหมดเป็น10 ล้านใกล้จะตายก็นึกถึงโบสถ์ก็ตายไปก็ไปอยู่บริเวณโบสถ์เป็นสัตว์เดรัจฉาน หมวดของโมหะก็คือความสงสัย ฟุ้งซ่าน สงสัยไปหมดอะไรก็สงสัย สงสัยในพระธรรมยังแก้ได้ สงสัยคนนี้คนนั้นลืมสงสัยตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาทำอะไรอยู่ มีความฟุ้งซ่าน ฟุ้งในเรื่องธรรมะก็มี ฟุ้งปรุงแต่งไปถึงอดีตอนาคต มันก็เลยลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน พอมาทำสมาธิก็อยู่กับกามคุณนี่ กามคุณทั้งหลายก็มีกามารมณ์ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มากระทบเราก็ไม่ได้เกิดหรอกทุกคน เมื่ออายตนะเกิดขึ้นสัตว์โลกจึงเกิด ก็เพราะเราเคยเห็นมาแล้วเราจึงเกิดมาเห็นอีก เราเคยได้ยินมาแล้วเราเกิดมาได้ยินอีก เราเคยได้รับกลิ่นแบบนี้มาเราก็ได้เกิดมาอีก นั่นคือกามคุณ หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่ากามารมณ์ ถ้าเราจะพูดถึงการทำสมาธิ ก็มีกิเลสมารบกวนเหมือนกัน บางคนเรียนมากรู้มากก็นั่งสมาธิมีโมหะเขาเรียกว่าสงสัย สงสัยไปหมดสิ่งที่เราทำมันทำไมไม่เหมือนกับเราอ่านมา นั่งสมาธิแล้วมีโทสะ ส่วนมากจะมีความกังวลใจ กับความอิจฉานักปฏิบัติทั้งหลาย ความกังวลใจในเรื่องของเวลามันจะพอนั่งไหม เวลามันจะหมดตอนไหน เมื่อไหร่มันจะหยุดพูดสักที อันนี้เป็นโทสะ โทสะอิจฉาก็ห่วงแต่ คนอื่นจะดีกว่า นั่งสมาธินั่งคิดอยู่นั่น ทำไมเขานั่งนาน ทำไมเรานั่งไม่ได้นาน โลภะทิฏฐิก็คือความโลภ โลภะทิฏฐิโลภะมานะเราเข้าใจอยู่แล้ว มีอัตตา โลภะทิฏฐิก็คือพวกยึดมั่นถือมั่นเยอะๆ เป็นอวิชชา นั่งสมาธิถ้ามีสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เจริญ นั่นเป็นเรื่องราวของกามคุณ เป็นกิเลส กิเลสทั้งหลายมันเกิดดับอยู่ เราไม่ควรที่จะไปอยากดับมัน ความอยากดับกิเลสนั่นคือโทสะทั้งหมด คนใดก็ตามที่บอกว่าโอ้ยเบื่อโลกเด้ชีวิตนี่จะไม่มันเป็นแต่เบื่อหน่าย อันนั้นไม่ใช่คนนั้นมีนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายนั่น บุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีโทสะ ความเบื่อของเรานั่นเป็นโทสะ นั่งสมาธิทำไมมันฟุ้งจังเลย ความฟุ้งซ่านเป็นเรื่องราวของกิเลส เรื่องราวของกามคุณ เพราะว่าความคิดมันมีสีสัน กิเลสมันชอบ มันไม่ชอบที่จะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานและกิเลสมันก็หาเรื่องราวมาให้เราคิด เราก็ไปร่วมมือกับมันเพราะว่ามันมีสีสัน เวทนาก็เหมือนกัน เวลาไม่นั่งสมาธิก็ไม่มีเวทนา พอนั่งสมาธิลงแล้วทำไมมันมีเวทนาจังเลย ก็เพราะเวทนาขันธ์มันมาบอกเราว่า ไม่ได้ถ้านั่งต่อไป คนนี้มันจะเจริญสมาธิแน่เลย ต้องหาสิ่งที่ไปรบกวน มันก็จะมาบอกอยู่ข้างหูเราว่า ถ้านั่งต่อไปฉันจะตายแน่เลย ก็ลุกหนีนะ มีเวทนา ถ้าเราไปใส่ใจมัน มันก็หายอยู่เวทนา แต่มันไม่เจริญ ถ้าเราอยากจะข้ามมันต้องพยายามอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน มีเวทนามากๆ หายใจเข้าหายใจออกใส่ใจเวทนาแค่ 5% รู้สึกลม 95% ก็ชนะขาดแล้ว บางคนเคยมีเวทนามา 10 ปี 20 ปี นั่งสมาธิได้ 15 นาทีมีแล้ว พรุ่งนี้ก็มีอีก วันต่อไปก็มีอีก เป็นอยู่อย่างนี้ 8 ปี 9 ปี 10 ปี เพราะว่าไม่รู้อารมณ์กรรมฐานที่ทำอยู่ ก็เลยไปใส่ใจแต่เวทนา มันก็หาย พอหายแล้วไปนั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐาน ก็จิตเปลี่ยนไป ไม่คุ้นเคย เพราะว่ามันออกจากสมาธิบ่อย พอเรารู้สึกว่ามันมีเวทนาเราใส่ใจลมหายใจเยอะๆแค่ไม่ร่วมมือกับเวทนาถ้าเราไปใส่ใจมันกลัวว่ามันจะเจ็บมันก็หายแป๊บเดียว พรุ่งนี้ก็มาอีกเพราะว่าเรายังไม่ได้ข้ามสัญญา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันอยู่ใกล้กัน เวทนามันเป็นนามธรรมนะ สัญญาก็มันเป็นความจำเป็นนามธรรมเหมือนกันมันเกิดพร้อมกันกับเวทนาเลย ลักษณะของจิตทั้งหลายเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด เพราะว่าจิตก็คือนาม รูปมันอยู่ของมันอยู่แล้ว รูปขันธ์นะ สิ่งทั้งหลายมันมากระทบความคิดมันก็เป็นนามไม่มีใครเอามือไปปัดความคิดออกได้ ไม่มีใครเอามือไปปัดเวทนาออกได้เพราะมันจับไม่ได้ มีแต่รูปเท่านั้นที่จับได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อใดมีสุขเราก็ร่วมมือกับความสุขสุขเวทนาสัญญาจำได้โอ้ใช่แล้วฉันเคยทำมาแล้ว สุดท้ายมันก็ปรุงแต่งสิ่งที่ทำตามคำสั่งของกิเลสก็คือวิญญาณ วิญญาณขันธ์ก็คือจิตจิตที่ทำตามคำสั่งของกิเลส นั่งสมาธิแล้วมีความง่วงนอนเหมือนกัน ความจริงแล้วความง่วงนี่ก็ไม่ใช่นิวรณ์หรอกเขาเรียกว่านิสัย ทำสมาธิทำให้เราง่วงนอน ความจริงคนเราไม่ชอบอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลหรอก คนเราชอบอยู่กับอารมณ์ที่ดึงดูดจิตของเราได้ ถ้าไม่มีสีสัน ไม่มีความดึงดูด เพราะว่ากิเลสมันชอบสีสันสติปัญญาไม่ค่อยชอบหลากสี ถ้าไม่มีสีสันไม่มีความดึงดูดจิตใจเราจะไม่ชอบ ความจริงเราไม่ชอบอยู่แล้วกิเลสยิ่งไม่ชอบนะ กิเลสมันไม่ยอมให้เราทำความดี เราเองต้องการทำความดีต่อตนเองแต่กิเลสมันไม่ค่อยยอม เราก็ไม่ต้องพยายามจะไปเอาชนะมันดอกกิเลสอย่าไปคิดแพ้ แค่คิดก็แพ้แล้วกิเลสมันมีพลัง เขาเรียกว่าการยอมรับถ้าอยากชนะมันยอมรับไม่ต้องไปร่วมมือก็จบแล้ว ถ้าเราไปร่วมมือสีสันมันยิ่งสวยงามขึ้นไปอีกลักษณะของกิเลส เราไม่ชอบถ้าไม่มีสีสัน อะไรคืออารมณ์ที่สามารถดึงดูดจิตของเราได้ ก็มีกามารมณ์ โอ้สวยจังเลยตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงสวยไปหมดเสียงก็ไพเราะกลิ่นก็หอม รสชาติมันอร่อยดีจังเลยสิ่งที่มันสัมผัสมาทำไมมันดีจังเลย นี่กามคุณมาดึงดูดจิตเราชอบ กามคุณทั้งหมดนะเพราะเขาเรียกว่ากามารมณ์ทั้งหลายนี้มีความสวยงาม อ้าวนั่งสมาธิมีภาพต่างๆปรากฏขึ้นมา จากที่เราเคยทำมาในอดีตมันก็เป็นกิเลสนะก็เป็นสัญญาแล้วก็เอามาปรุงแต่งให้มันสวยงามขึ้น เสียงที่เคยได้ยินจดจำมาจากสัญญามันก็มาทำให้มันมีสีสันขึ้นมา มันมีสีสันมีความสนใจกัน มันเลยไม่ง่วง แต่เวลาทำสมาธิง่วง แต่พอมีสีสันของกิเลสมาปรากฏขึ้นมามีสีที่มันสวยมีเสียงที่มัน ไพเราะเข้ามาในหูมันไม่ง่วง สติจะตื่นขึ้นมาเลย เพราะว่ากามคุณชอบแบบนี้กิเลสชอบแบบนี้ไม่ง่วง แต่ถ้าให้นั่งสมาธิกิเลสมันชวนไปมีเวทนาชวนไปมี อย่างอื่นไปหมดเลย เพราะว่าสมาธิมันไม่มีสีสัน <coughs> กิเลสมันไม่ค่อยชอบ ถ้าไม่ได้อยู่กับกามอารมณ์ จิตสนใจมาก ลืมที่จะง่วง เพราะกิเลสมันมีสีสันเนี่ย แต่ถ้าเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เป็นกุศลนี่ มีแต่จะง่วง เพราะว่าอารมณ์กรรมฐานมันไม่มีสีสันกิเลสมันไม่ยอม หาวิธีง่วงแหละทีนี้ หาวิธีมาดึงดูจิตไป ไม่มีอะไรสามารถดึงดูดจิตเราได้ เพราะฉะนั้นความสนใจ ที่เกิดขึ้นในกามคุณนี้ เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ เราไม่ได้สร้างมันขึ้นมา เราต้องการมาปฏิบัติทำความดีต่อตนเอง ไม่มีใครต้องการที่อยากจะง่วง ไม่มีใครต้องการที่อยากจะฟุ้ง ไม่มีใครต้องการที่อยากมีเวทนา แต่เราอยู่กับกามคุณ กามอารมณ์มันชักชวนไป หาสิ่งมาดึงดูดจิตของเรา แต่ความสนใจในอารมณ์กรรมฐานไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างอัตโนมัติเหมือนกิเลส กิเลสนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างอัตโนมัติเลยเกิดขึ้นมายิ่งกว่ารีโมทกดไปนะ แต่ความสนใจในอารมณ์กรรมฐานมันเกิดขึ้นมาเองแบบอัตโนมัติเหมือนกิเลสไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำด้วยความสนใจ ถ้าเราไม่ทำด้วยตนเอง ความสนใจของเรา มันจะชนะได้แต่ถ้าเราไม่สนใจเราแพ้อย่างเดียว ถ้าเราไม่ทำด้วยความสนใจมันจะง่วงทันทีเลย ตามนิสัยใจคอของกิเลส ก็คือเราชอบ ทำตามคำสั่งของกิเลส เพราะตลอดชีวิตของเราเรา ชอบทำตามกิเลส แต่ในเวลาเรามาฝึกปฏิบัติอยู่แบบนี้ เราต้องใช้สติต้องใช้ปัญญา ทั้งหมด กิเลสไม่ชอบ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพราะว่ากิเลสมันชอบหลายอารมณ์นะ กิเลสมันไม่ชอบอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเราสติขาดไปปัญญาของเรามันก็อ่อนทันทีเลยนะง่วงนอนที่นี้ ถ้าเราสติขาดไปปัญญาอ่อนลงไป เราจะง่วง เราต้องให้ความสนใจในการปฏิบัติ แม้แต่ไม่สามารถดึงดูดจิตของเราด้วยความเข้าใจว่า อันนี้มันสำคัญแค่ไหน เราควรสนใจอารมณ์กรรมฐานให้มากขึ้น ถ้าปฏิบัติด้วยความสนใจเราไม่สามารถอยู่กับมันมากขึ้น สมาธิของเรามันจะดีขึ้น ถ้าเราใส่ใจอารมณ์กรรมฐานมากกว่ากามคุณ เราจะชนะมัน สมาธิเราก็จะดีขึ้น ความสุขสงบจะเกิดขึ้นในเวลานั้นทันที ในเวลาที่สมาธิเกิดขึ้นนั้น เราหาความสุขแบบนี้ไม่ได้อยู่ในกามคุณแน่นอน ความสุขสงบเราหาไม่ได้ดอกในกิเลส แต่เราจะได้พบได้เจอความสุขในการทำสมาธิ เพราะฉะนั้น ควรให้มีความสนใจในอารมณ์ที่เราปฏิบัติอยู่ ถ้าทำแบบนี้มันจะแก้ไขปัญหานี้ ได้อย่างลึกซึ้ง เพราะว่ากิเลสมันกำลังต่อต้านเราอยู่ ความง่วงความจริงแล้วเราคิดว่ามันเป็นนิวรณ์มันไม่ใช่ นิวรณ์ก็คือโลภะโทสะโมหะ คนที่มีความฟุ้งซ่านมากๆคิดไปคิดมาจนง่วงนอนก็มี นิวรณ์นี้เป็นนิสัย นิสัยใจคอของกิเลสไม่ใช่นิสัยของเรา ความง่วงความเวทนาความฟุ้งซ่านในสมาธิ มันเป็นนิสัย แก้ง่ายมากสิ่งเหล่านี้ มีอย่างเดียวคือการบำเพ็ญอุเบกขาบารมี ไม่ต้องตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะไม่ฟุ้งเราจะไม่มีเวทนา เราจะข้ามเวทนาให้ได้เราจะไม่ขยับอันนี้เขาเรียกว่าความโลภนี่นะปฏิบัติด้วยความโลภ มีเวทนาก็ขยับมันไปเถอะขานั่นนะแต่จิตเรายังอยู่กับลมเข้าลมออก ทำไปเถอะ ความฟุ้งซ่านเราใส่ใจความฟุ้งแค่แป๊บเดียวรีบกลับคืนมาหาลมหายใจมันจะมีประโยชน์ที่สุด เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะหาความสุขสงบ จากกามคุณได้ เราจะหาความสุขสงบนี้ได้จากการทำสมาธิทั้งหมด เพราะว่าการทำสมาธิเป็นตัวทำลายนิวรณ์ นิวรณ์ทั้งหลายแพ้สมาธิ กิเลสมันไม่สู้เราหรอก ถ้าเราหลับตาลงไปแล้วเรามีสิ่งที่เหนือกว่ากิเลสคือศีลมันบริสุทธิ์ เพราะว่าเราหลับตาลงไปเราไม่ได้ไปขโมย หลับตาลงไปแล้วเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ เราไม่ได้ไปโกหกไม่ได้ไปดื่มสุราไม่ได้ไปเสพกาม ศีลบริบูรณ์ทั้งหมด กิเลสแพ้เราไปครึ่งหนึ่งแล้ว เหลืออย่างเดียวก็คือทำมหากุศลให้เกิดขึ้นก็คือการกำหนดอารมณ์กรรมฐาน นั่นเขาเรียกว่ามหากุศล ถ้าเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ไม่มีทางที่จะชนะเราได้ ที่สำคัญการที่จะชนะนิวรณ์ได้ก็คือแสงแห่งสมาธิ แม้แต่ความคิดของเราอยากจะเอาชนะนิวรณ์เหล่านี้ไป ก็คิดผิดแล้ว เราจะเอาอาวุธที่ไหนไปสู้กับมันได้พวกนิวรณ์มันเกิดมาพร้อมกับเรา กิเลสทั้งหลาย เราจะเอามีดอะไรที่มันไปสู้กับมันเอาหอกเอาดาบชนิดไหนไปสู้กับมันถ้ามันไม่คมพอ เราจะเอาอาวุธชนิดไหนที่มันแหลมคมขนาดไหนไปสู้กับมันก็ไม่ชนะถ้าเราไม่เอาไปลับให้มันคมมากยิ่งขึ้นด้วยสมาธิ เราจะเอาดาบเอามีดเอาหอกนี่ไปลับให้มันคม เป็นอาวุธด้วยสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิประหารกิเลสก็ไม่ได้ เจริญปัญญาก็ไม่ได้เที่ยง เจริญปัญญาก็ไม่มั่นคง ทำวิปัสสนาญาณก็ไม่ได้เพราะไม่มีที่พักผ่อน ไม่มีวิหารธรรมไม่มีเรือ เพราะสมาธินั่นคือเรือ ถ้าเราเอามีดที่แหลมคมที่พร้อมที่จะไปสู้ กับกิเลส เราต้องเอาไปลับให้มันคมด้วยหินลับมีด หินลับมีดนั่นก็คือสมาธิ เมื่อเรามีความคมของ มีดของเรา มันคมด้วยสมาธิ พร้อมที่จะเอาไปประหารกิเลสได้ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เราเหลืออยู่ หาโอกาสทำความดีต่อตนเอง สมาธิทุกคนเกิดได้ครับ เกิดได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำ เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ แต่เป็นสมาธิที่ยังไม่ยั่งยืน สมาธิที่ยั่งยืนคือ ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ได้ทุกอิริยาบถ คือสมาธิที่ยั่งยืน สมาธิคือการรู้สิ่งเดียว อานาปานสติก็คือรู้ลมเข้าลมออกไม่ใช่รู้สภาวะธรรม สภาวะธรรมไม่มีในโลกหรอก มีแต่กิเลสนั่นแหละสภาวะธรรมนั่งแล้วตัวลอยตัวหาย สภาวะธรรมไม่ใช่กิเลสนะ เป็นมิจฉาสมาธิ นั่งสมาธิไปยินดีร่วมมือกับความสุขสงบต้องการแค่นั้นพอก็ต้องการแค่มิจฉาสมาธิ เกิดไปภพหน้าก็ได้ทำมิจฉาสมาธิเหมือนเดิม ไปไม่ได้มากกว่านั้น เป้าหมายของการทำสมาธิคือเกินการเจริญไปถึงสัมมาสมาธิ คือสมาธิที่อยู่ในมรรคองค์ที่8เมื่อสิ่งเหล่านี้ครบปุ๊บเราไปเจริญวิปัสสนาสบายเลยเพราะมีวิหารธรรม มีที่พักผ่อนมีที่พักกาย เหนื่อยในการเห็นไตรลักษณ์เราก็มาพักผ่อนอยู่ในสมาธิ หรือมาพักผ่อนอยู่ในอัปปนาฌาน มันเหนื่อยก็มาพักก่อนแล้วค่อยโดดขึ้นไปใหม่พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา ในการเห็นความเกิดดับของรูปของนามไปเรื่อยๆพิจารณายังไงก็ไม่เหนื่อยเพราะว่ามีที่พักผ่อน หิวไม่มีถ้ามีวิหารธรรมไม่มีความหิว ร้อนไม่มี หนาวไม่มีถ้ามีวิหารธรรม มีแต่ความพอดี เพราะจิตมันไม่ได้เหมือนผู้อื่น การปฏิบัติไม่ใช่การปฏิบัติกายแต่เป็นการปฏิบัติจิต เราฝึกสมาธิคือการฝึกจิตไม่ได้ฝึกกาย ถ้าเราฝึกกายเราก็ได้เกิดมามีกายอีกถ้าเราฝึกจิต ฝึกเพื่อที่จะดับจิตนั่นคือสติและปัญญา เราฝึกจิตของตัวเองเพื่อที่จะดับจิต ไม่ใช่ฝึกกายเพื่อที่จะรู้กายถ้ารู้กายในชีวิตนี้ก็ได้รู้อีกในชีวิตหน้า ถ้าเราฝึกจิตเรายังมีโอกาสที่จะดับจิตของตัวเองได้ในเวลาที่เราใกล้จะตายเนาะ